คุณผู้ชมครับโปรแกรมถัดไปของสโมสร Muangthong United ของเราจะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบเก้า มีนาคมนี้นะครับเราจะบุกเยือนทีมช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี เอฟ ซี ณ สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแข่งขันกันช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาตรง ก็เรียกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่มีโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกนะครับโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ก็ได้ฟื้นฟูสภาพร่างกายให้กับเหล่าขุนพลกิเลนผยองของเราอย่างเต็มที่เลยล่ะครับ หลายคนสอบถามทางเพจของเมืองทองนะฮะซาดอร์มีซาเยฟไปไหนก็ไม่ได้ไปไหนนะครับมีการบาดเจ็บตั้งแต่ก่อนเกมที่เราจะบุกเยือนโปลิศเทโรนะฮะแต่ช่วงนี้สภาพร่างกายของซาดอร์ก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะครับเป็นการเจ็บจากการฝึกซ้อมนั่นเองล่ะครับน่าจะเป็นหนึ่ง choice เป็นหนึ่งตัวเลือกให้กับโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ในเกมที่เราจะบุกเยือนสุพรรณบุรี เอฟ ซี ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นั่นเองล่ะครับ เกมไทยลีกสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า ครับต้องบอกว่าเป็นโจทย์ที่ยากพอสมควรสำหรับสโมสร Muangthong United ของเรานะฮะเพราะว่าเจอกับเจ้าถิ่นที่อยู่ในโซนพื้นที่อันตรายเลยล่ะครับสุพรรณบุรีเองยังอยู่ในพื้นที่สีแดงนะครับจำเป็นต้องคว้าสามคะแนนในบ้านของตัวเองให้ได้นะฮะแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเจอสุพรรณบุรีส่วนใหญ่มักจะเจอช่วงท้ายๆฤดูกาลแบบนี้แหละครับแล้วสุพรรณบุรีก็อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ตลอดเวลาเลยล่ะครับ นักเตะกิเลนผยองก็น่าจะเคยชินกับการเล่นฟุตบอลภายใต้สภาพความกดดันแบบนี้อยู่แล้วล่ะครับคุณผู้ชม
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I could change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. I'll give up everything if I could see my dreams. 'Cause I'll do anything to make
เดี๋ยวใกล้ๆวันเราจะมาอัปเดตการแข่งขันกันอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับนี่ก็ทิ้งท้ายให้คุณผู้ชมได้ชมภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของเหล่าขุนพลกิเลนผยองบางส่วนนะฮะภายใต้สภาพอากาศที่ร้อนระอุมากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชม ร้อนมาสักสี่ห้าวันแล้วล่ะครับนักเตะกิเลนผยองเนี่ยพอซ้อมเสร็จแหมแทบจะวิ่งเข้าห้องน้ำอาบน้ำแช่ตัวกันเลยล่ะครับ นักเตะไทยว่าหนักแล้วนะครับนักเตะต่างชาติเนี่ย <laughs> เป็นห่วงเหมือนกันนะครับว่าจะปรับสภาพอากาศกันได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะโดยเฉพาะนักเตะที่มาจากโซนยุโรปนะครับอย่างเยสเปอร์หรือเฮนรี่เนี่ยฮะบ้านเขาเนี่ยติดลบซะส่วนใหญ่นะครับมาอยู่ที่นี่โอ้โห สามสิบสี่ สามสิบห้า องศานะฮะ <laughs> เราน่าจะอยู่ภายใต้อุณหภูมิแบบนี้ไปอีกสัก หนึ่งถึงสองถึงสาม เดือนด้วยกันละครับ <laughs>
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. I'll give up everything if I could see my dreams. Make things right, 'cause I'll do anything. Make what